ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องฟ้า PKT Channel จ้า วันนี้ฟ้าจะพาทุกคนไปในช่วงรีวิว Make up จ้าทุกคนเย้ใช่แล้วค่ะทุกคนนี่คือช่วงรีวิว Make up ค่ะทุกคน แต่ Make up ที่ฟ้าหมายถึงไม่ใช่ palette ไม่ใช่อายแชโดว์และก็ไม่ใช่อายไลเนอร์แต่น้องคือ base น้องคือ base ในการลงพื้นหน้าเราก่อนก่อนที่เราเริ่มในการแต่งหน้านะคะทุกคน
คนคงจำได้ใช่ไหมคะจากทุกๆคลิปที่ฟ้าได้ทำการแต่งหน้าตัวเองโชว์ลงไปใน YouTube นั้น ฟ้าจะไม่ใช้พวกรองพื้นไม่ใช้บอร์ดเวย์หรือว่าไม่ใช้แบบพวกแป้งพับเลยเพราะว่าฟ้ารู้สึกว่าตัวเองเป็นคนหน้ามันหน้าเยิ้มเวลาเราใช้ไปใช่ไหมแล้วระหว่างวันอะมันจะมีความแบบเยิ้มมันจะมีความเป็นคราบอะนึกออกไหมเออฟ้าเลยไม่รู้สึกว่าไม่ชอบฟ้าเลยเป็นคนที่ชอบแบบเอาหน้าตัวเองสดๆนี่แหละแล้วก็เครื่องสำอางลงเลย แต่ถ้าเราได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์ที่มันสามารถช่วยปกปิดและกันน้ำไปด้วยมันจะดีแค่ไหน
และนี่คือ สาม ผลิตภัณฑ์จากแบรนด์ VIE Cosmetics ค่ะทุกคนน้องมีอะไรบ้าง ตัวแรกนะคะก็คือ Broadway สองแป้งพับและ สาม รองพื้นค่ะทุกคน ซึ่งทุกคนอาจจะเคยเห็นน้องผ่านหน้าผ่านตาตามช็อปบูธหรือวัตสันนะคะทุกคนอ่ะแล้วฟ้าจะพาทุกคนนะคะ ไปดูเลยค่ะว่าแต่ละตัวน้องคืออะไรและใช้ยังไงนะคะอ่ะ let's go ไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนผลิตภัณฑ์แรกที่ฟ้าอยากให้ทุกคนรู้จักน้องก็คือ Ultra Satin Mousse Makeup SPF ยี่สิบ ขนาด ห้าสิบ มิลลิกรัมค่ะทุกคน น้องตัวนี้คืออะไร น้องตัวนี้ก็คือ base Make up ผสมกับรองพื้นที่ทำให้เราแบบผิวเรียบเนียนมากขึ้น และปรับโทนผิวของเราให้มีการแบบกระจ่างใสและกลืนไปกับผิวของเราทำให้หน้าเราไม่วอกไม่ลอยค่ะทุกคน ซึ่ง
ตัวนี้นะคะมีสาม step ในตัวเดียว เออ มันเลิศมันปังนะ เดี๋ยวฟ้าจะสอนวิธีการใช้นะ อย่างแรกก็คือแล้วก็เขย่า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 น้องก่อนอย่างนี้นะคะทุกคน และฟ้าจะบีบน้องอ่ะใส่มือตรงนี้ก่อนนะ ปึ๊บ อ่า ขั้นตอนแรกนะคะสำหรับใครที่ต้องการทำให้น้องอ่ะเป็น base ที่หน้าของเรานะคะ ให้แตะไปที่น้องอย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ อ่าหนึ่งรอบนะคะ วนๆ เห็นไหมทุกคน เห็นไหมว่ามันกลืนไปกับเนื้อของผิวของฟ้าแล้ว เออ เห็นไหม มีความเรียบเนียนกระจ่างใสมากขึ้น และอันที่สองถ้าใครอยากแบบเฮ้ย base มันยังไม่หนักไปขอรองพื้นได้ไหมอ่านี่ค่ะทุกคน ทารอบที่สองเห็นไหมคะทุกคนว่ามันจะมีความหนาขึ้น และรอบที่สามสำหรับใครที่แบบอยากกลบรองคอนซีลเลอร์ต้องการคอนซีลเลอร์มากลบจุดด่างดำนะ ก็แตะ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 ไปอย่างนี้เลยน้องก็จะเป็นคอนซีลเลอร์อ่ะทุกคนเรามาท่องใหม่ รอบแรกคือ base รอบที่สองคือรองพื้นและรอบที่สามก็คือคอนซีลเลอร์
ผลิตภัณฑ์ต่อมาที่ฟ้าอยากให้ทุกคนได้รู้จักนั่นก็คือ ยี่สิบสี่ทับเจ็ด Mildly Illumination Powder Foundation SPF สิบห้า ขนาด สิบเอ็ด มิลลิกรัมค่ะทุกคนตอนนี้ถ้าเรียกง่ายๆก็คือแป้งพับแตงกวาทำไมนะคือแป้งพับแตงกวารู้ไหมก็คือแป้งพับตัวนี้นะคะ มีส่วนผสมของแตงกวาที่ช่วยบำรุงผิวไปด้วยก็คือยิ่งใช้ยิ่งบำรุงนั่นเองนะคะทุกคนลักษณะหน้าตาของน้องก็จะเป็นแบบนี้อ่ะก็จะเปิดให้ทุกคนดูนะคะแตนแดนแดนใช่ค่ะน้องก็จะมีกระจกและแป้งพับตรงนี้ และข้างในก็จะมีแป้งพับแถมให้นะคะ และตัวนี้ความสำคัญของน้องคืออะไรความ special ของน้องคืออะไรรู้ไหมน้องมี refill ด้วยทุกคนก็หมายความว่าอะไรหมายความว่าซื้อน้องหนึ่งตัวเหมือนได้น้องกับอีกหนึ่งตัวเลยเราจะได้ refill ตัวแป้งตัวนี้นะคะ เหมือนซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอย่างนี้แหม อ่ะแป้งพับก็จะเป็นแบบนี้นะ
เดี๋ยวฟ้าจะแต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 ะแล้ว test ที่มือให้ทุกคนดูอ่านี่นะคะปึ๊บปึ๊บปึ๊บและแป้งตัวนี้นะคะ ข้อดีของน้องคืออะไร น้องกันน้ำกันเหงื่อไม่เป็นคราบระหว่างวันค่ะทุกคนน้องมีความบางเบาและปกปิดดีประมาณนึงเลยนะคะ
ทุกคนและฟ้าจะมาทำการแบบเสกสิ่ง special ลงไปในมือของฟ้านะคะ
ชึบนี่ฟ้าเอาน้ำเทใส่มือตัวเองทุกคน และใช้ทิชชู่เช็ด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 ซับซับซับทั้งซับทั้งเช็ดอ่ะทุกคน เฮ้ย ไม่มีคราบของรองพื้นออกมาเลยเพราะว่าอะไร หมายความว่าน้องกันน้ำได้ทุกคนกันน้ำกันเหงื่อได้ดีนี่นี่นี่
และผลิตภัณฑ์สุดท้ายที่ฟ้าอยากให้ทุกคนได้รู้จักนั่นก็คือ Broadway Backstage Strobe Moisturizer นะคะทุกคนขนาด สามสิบห้า มิลลิกรัมค่ะทุกคน ตัวนี้คืออะไร ตัวนี้ก็คือ Moisturizer ผสมรองพื้นค่ะ ก็คือเป็นรองพื้นในตัวและเป็นบำรุงในตัวนะคะ และที่สำคัญตัวนี้ความ special ของน้องก็คือ เราผสมอันนี้เว้ย ประกายทองแบบละเอียดทำให้แบบผิวของเรามีความเปล่งประกายแล้วก็มีออร่ามากยิ่งขึ้นนะคะ ทุกคนทำให้ผิวเราดูเรียบเนียนเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวฟ้าจะทำการแบบจ้วง
ลองให้ดูตัวนี้ก็คือไม้กายสิทธิ์นะคะ ที่ทางตัวนี้จะแถมมาให้อ่ะพอแล้วก็แบบแตะแตะน้องเข้าไปใช่ไหมพอจะมาแบบทาที่หลังมือนะ ปืดปืดปืดอย่างนี้ค่ะ ทุกคนมือตบตบตบ อ่าทุกคนถ้าทุกคนเอาแสงแฟลชมาสาดเข้าไปนะคะ น้องจะมีความวิบวับวิบวับมันเงาประกายออร่า
ใช่แล้วค่ะทุกคนนี่คือ สาม ผลิตภัณฑ์จาก VIE Cosmetics ที่ฟ้าอยากแนะนำให้ทุกคนรู้จักนะคะ ทุกคนเราจะมาเริ่มแต่งหน้ากันเลยนะที่ฉัน
ก็พีชีพอีกแล้ว ไม่แต่งหน้าตั้งแต่ต้นคลิปอีกแล้วทาแค่ปากอีกแล้ว พีชีพตัวเองอีกแล้วฆ่าตัวเองตายอีกแล้ว เออ แล้วมาเริ่มกันเลยค่ะอย่างแรกเราต้องแหวกเหม่งของเราออกมาก่อนนะคะ แล้วก็เขย่าเขย่าน้อง วันนี้ฟ้าจะไม่ลงน้องเป็นรองพื้น แต่ฟ้าจะลงน้องเป็นเบสด้วย เพื่อเตรียมในการแบบใส่เครื่องสำอางให้เครื่องสำอางเราติดทนมากขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้หน้าเราเรียบเนียนมากขึ้นอ่ะเขย่าอย่างแรกต้องเขย่าเขย่าเขย่าโอ้ยไขมันมันแบบเขย่าไปด้วยเนาะ
เดี๋ยวปุ๊บบีบน้องเข้ามืองุ้มแล้วบีบน้องเข้ามืออย่างนี้นะคะ ฟ้าก็จะทำการค่อยๆป้ายน้องอย่างนี้ ตามใบหน้าของฟ้านะคะ
แบบทำการค่อยตบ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 น้องตามผิวหน้าของเราอย่างนี้นะคะ ทุกคน ทุกคนเห็นไหมว่าแบบน้องมีความแบบ เรียบเนียนมากขึ้นแล้วสว่างมากขึ้นเอ้ยทุกคน โอ้ my god และตัวนี้ยังมีกันแดดในตัวเองด้วยนะคะด้วยคือ เอส พี เอฟ ยี่สิบ ค่ะทุกคนช่วยในการปกปิดกันแดดแล้วยังบำรุงอีกตั้งจบครบจบในเดือนเดียว แล้วตอนที่ฟ้าทำลงไปแบบแรกใช่ไหมฟ้ารู้สึกว่ามันมีความบางเบาเว้ยทุกคนแล้วก็เกลี่ยเข้าผิวได้ง่ายค่ะที่ฟ้าแบบแต่งหน้าใช้รองพื้นไม่ค่อยเป็นนะทุกคนอะดู ดูนี่นะแล้วทุกคนเห็นหน้าฟ้าไหมหน้าฟ้าจะเป็นแดงๆใช่ปะนี่ after and before
ไปค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวฟ้าขออนุญาตนะคะ ทาบอร์ดเวย์ค่ะทุกคน ให้หน้าตัวเองอะเป็นประกายจากทองใช่ไหม ฟ้าก็จะนี่นี่อย่างนี้อย่างนี้
เฮ้ยน้องมีความบางเบาน้องคือแบบเป็นมอยเจอไรเซอร์ที่บำรุงและยังช่วยในการแบบเป็นรองพื้นได้อีกสำหรับใครที่ไม่ชอบรองพื้นแบบสเปรย์ตัวนี้ก็จะเป็นตัวทางเลือกหนึ่งที่แบบเลิศเลอ perfect ทุกคนเห็นไหมว่าหน้าฟ้ามีความแบบ glow มากขึ้น เนื่องจากอะไรเนื่องจากตัวนี้มีการบดประกายทองผงประกายทองเข้าไปเนื้อละเอียดทำให้น้องอ่ะหน้าเรา glow ขึ้นแล้วเปล่งปลั่งเป็นประกายมากขึ้นมาทุกคนเดี๋ยวฟ้าจะเอาแสงแฟลชมาส่องแบบที่หน้าฟ้านะ
อ่าน้องมีความประกายมีออร่าไม่ไหวและตัวสุดท้ายของเรานั่นก็คือ แป้งแตงกวากันน้ำทุกคนเป็นทั้งบำรุงและเป็นทั้งแป้งพับสับใครนะคะที่แบบออยรองพื้นก็ไม่อยากทาบอร์ดเวย์ก็ไม่อยากทาตบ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 เข้าแป้งแล้ว
เนี้ยเพิ่มความเรียบเนียนแถมยังบำรุงเพราะมีสารสกัดจากแตงกวา เออ แถมยังกันน้ำกันเหงื่อไม่เป็นคราบระหว่างวันคุมมันได้ด้วยนะทุก
คนนี่คือหน้าที่เราตบแป้งไปนะคะ นี่ และนี่คือหน้าที่เรายังไม่ตบแป้ง เออ เห็นความแตกต่างปะนี่สาดสิ่งมหัศจรรย์ลงบนใบหน้าของเรานะคะก็คือ ที่ทำการสาดน้ำเข้าไปนะคะ เดี๋ยวฟ้าจะใช้ทิชชู่นี่ ตบตบน้องดูนะ ไม่มีคราบรองพื้นออกมาเลยทุกคน ที่แบบสมมติออกเหงื่อออกเยอะๆ ฉันสามารถตบแป้งนี้ได้หรือเปล่า มา มาดูกัน
เออ นี่เอาให้เปียก และเราจะใช้แป้งตัวนี้นะคือตอนนี้หน้าเราเปียกมากนะเราใช้แป้งตัวนี้ ตบ
แถมยังกลบดีไม่เป็นคราบ
จัดทรงผมให้เหมาะกับการแต่งหน้าใช่ไหม ตัวแรกฟ้าขอใช้เป็นเมอรินดานะคะเนื้อเนื้อทำให้ layer ขึ้นมานิดนึงสีชมพูข้างบนตามเปลือกตาทุกคน หัวตา อ่า ทุกคนเห็นยัง หัวตรงกลางเปลือกตานะคะ ความเข้มหน่อยเนาะ เออ นี่มากขึ้น ตรงใต้นี้ เออ นี่ค่ะบล็อกตาของเราก็เสร็จแล้วนะคะทุกคน มาคือคิ้วใช่ไหมอาฟ้าเป็นคนคิ้วหนาอยู่แล้วแต่ว่าด้วยความที่ว่าเออมันก็ไม่เป็นทรง ก็คือแต่ไม่ง่ายคืออ่อนหัวเข้มท้ายนะทุกคนอ่ะและสิ่งที่สำคัญนะคะ ทุกคนทำให้คิ้วเราดูสวยงามมากยิ่งขึ้นและดูเป็นทรงที่คมชัดขึ้นนะคะ ทุกคน
ใช้ Ultra Satin ในการรับคิ้วของฟ้านะคะให้ดูเป๊ะปัง อ่ะเว้ยเป็นครั้งแรกเลยนะที่ใช้ที่ใช้แบบรองพื้นอะไรอย่างเงี้ยในการแบบแต่งคิ้วเพราะปกติเป็นคนไม่เขียนคิ้วอยู่แล้วเนาะอ่ะบีบใส่มือจักหน่อยเนาะแล้วก็มันก็จะ
แตะแตะไปอย่างงี้ไอ้นะ
อืมนะแล้วก็ค่อยๆแตะ
คนคิ้วฉันมันมีความอันนี้มากขึ้นนะเว้ย เราจะหนีบขนตากันนะคะทุกคนให้ตาเรามันแบบเด้ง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 ชัดมากขึ้นอ่ะทุกคนเห็นปะว่า เออตาเรามันหวานจ้วยแม้มันหวานจ้วยขึ้นอ่ะทุกคนพอฟ้าขีดอายไลเนอร์ครบทั้งสองข้างใช่ไหมฟ้าจะมาปัดมาสคาร่าค่ะ ซึ่งตัวมาสคาร่านะคะฟ้าใช้ของตัวเมเบลีนค่ะ คือตัวนี้คือขึ้นชื่อในเรื่องของความแบบเด้งงอนเข้มสวยปัง เออมาส่วนแก้มนะคะฟ้าจะใช้เป็นลิปของยิปแซงนะคะใน
การลงแก้มลงปากนะคะเออปากเราก็เข้มอยู่แล้วขอลงแก้มนี่ค่อยๆค่อยๆแบบเกลี่ยนางนะก็จะมีความแบบชมพูอ่องตอง
ค่ะทุกคนเราแต่งหน้าเสร็จแล้วนี่คือ finish look ของเรานะคะอ่ามาดูความเลิศของเรามาขออนุญาตรีวิวหลังการใช้ของแบรนด์ VIE Cosmetics ทั้ง สาม อันนะแรกที่ฟ้าจะรีวิวนะคะก็คือ Ultra Satin Mousse ค่ะ ฟ้าใช้น้องเป็น base ในการแบบเตรียมหน้าก่อนแบบแต่งหน้านะคะ หลังจากที่ฟ้าใช้ฟ้ารู้สึกว่าผิวหน้าฟ้าเรียบเนียนขึ้นค่ะที่เราแบบโบกไปเยอะมากน้องยังมีความกลมกลืนหน้าไม่ลอยหน้าไม่แห้งนะคะทุกคนและไม่เป็นคราบเลยค่ะทุกคนพอฟ้าตบไปแป๊บเดียวใช่ไหมคะทุกคนก็จะเห็นว่าฟ้าตบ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 ไปแป๊บเดียวแป๊บเดียวก็กลืนกับผิวหน้าของเรานะคะปรับผิวหน้าเราให้แบบสว่างกระจ่างใสมากขึ้นค่ะตัวนี้คือเลิศมากส่วนใครอยากทาเป็นรองพื้นหรือคอนซีลเลอร์ก็ทาทับไปอีกสักรอบสองรอบค่ะก็จะเป็นรองพื้นกับคอนซีลเลอร์ได้ค่ะตัวนี้จะอยู่เลยค่ะ สองพันเก้าสิบ บาท แต่ตอนนี้ลดราคาเหลือ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะทุกคน ตัวที่สองที่ฟ้าอยากรีวิวหลังการใช้ที่สุดก็คือแป้งพับแตงกวาค่ะทุกคน คือตอนที่ฟ้าแบบโบะลงไปที่หน้าใช่ไหมหลังจากที่ฟ้าทา base ลงไปปุ๊บฟ้ารู้สึกหน้าฟ้ามีความแบบมีความเรียบเนียนมากขึ้นแล้วยังปกปิดนะควบคุมความมันเห็นไหมฟ้าเป็นคนหน้ามันใช่ไหมก็จะควบคุมความมันได้ดีกันน้ำกันเหงื่อนะคะคือว่าฟ้าเหงื่อแตกระหว่างวันใช่ไหมเหงื่อแตกระหว่างวันฟ้าก็สามารถหยิบตัวนี้มาโปะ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 ผิวหน้าเราก็จะเรียบเนียนเหมือนเดิมค่ะทุกคนแถมยิ่งใช้ยิ่งบำรุงนะคะน้องตัวนี้นะคะค่ะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ตอนนี้มี Promotion จ้าเหลือที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองค่ะทุกคนและสุดท้ายของแบรนด์ Vie Cosmetics ก็คือ Broadway ค่ะทุกคนทุกคนคงจำได้ใช่ไหมคะว่าฟ้าทา base ไปปุ๊บแล้วฟ้าเลยแบบเออทาน้องตามเพราะน้องเป็นมอยส์เจอไรเซอร์ที่ผสมกับรองพื้นนะคะสำหรับใครที่ไม่อยากใช้สเปรย์รองพื้นหรือว่าไม่อยากทารองพื้นหนักๆ ตัวนี้ก็เป็นทางเลือกที่ดีนะคะ ในการที่จะมาใช้กับใบหน้าของเรานะคะ ของฟ้าหลังจากใช้ base ไปใช่ไหมฟ้ารู้สึกว่าอยากให้หน้ามีความ glow ฟ้าเลยใช้ตัวเนี้ยโบะทับไปอีกรอบหนึ่งทำให้หน้าฟ้ามีความ glow มีความเงามากขึ้น เพราะอะไรเพราะว่าของตัวนี้ของเขาอะมีผงทองบดละเอียดอยู่ข้างในที่ทำให้หน้าเรามีความแบบวิบวับแล้วทุกคนจะเห็นใช่ไหมว่าฟ้าเอาแฟลชมาส่องเนี่ยหน้าฟ้ามีความวิบวับมีความมันเงาสาวเกาหลีเกาใจที่สุดอยู่ที่ราคาเต็มนะคะหนึ่งสองเจ็ดศูนย์ค่ะ แต่แต่แต่มี Promotion ค่ะทุกคนอยู่ในราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาทค่ะทุกคนมันเลิศมันปังไม่ไหวคือทุกตัวที่ฟ้าเอามาคือมี Promotion หมดเลยนะฟ้าก็ขอจบการรีวิวของแบรนด์ Vie Cosmetics ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะทุกคนสำหรับใครที่มีข้อสงสัยของแบรนด์หรือว่าถามว่าแบบอยากซื้อได้ที่ไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิป หรือว่าถ้าฟ้าเกิดการผิดพลาดประการใดใช้ผิดนู่นนี่นี่คุณฟ้าก็ว่าคุณฟ้าใช้ผิด สามารถมาถกเถียงและพูดคุยไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะสำหรับใครนะคะที่ยังไม่ได้กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ฟ้าก็อย่าลืมกดนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งสั่งติ้งติ้งติ้งเพื่อไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนของฟ้าด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะทุกคนขอบคุณค่ะฟ้าไปกันนะคะบ๊ายบาย